อักสระกันก่อนโอเคในกรณีนี้เดี๋ยวครูจิ๋มจะสาธิตให้ดูพี่เป็นเด็กนักเรียนนะฮะวิธีแล้วน้องลองสัมผัสว่ามันมีอะไรแตกต่างไปจากการสอนเทคนิคเดิมของเรามากน้อยแค่ไหนค่ะ
วันนี้เรามาเรียนอักษรกระดาษทรายกันอีกนะคะ
หูมาแล้วนะ อ่า หนูรู้จักอ่า อ่า
อันนี้อะไร
อ่า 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 อ๋อ เมื่อวานนี้คุณครูสอนหนูห้าอ่า อืม อา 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 อาเหมือนที่อยู่ในป่าใช่ไหมคะ อา
หนูลองสร้าง อา ตรงนี้สิคะ หนูสัมผัส อา สิคะ หนูสร้าง อาสิคะ หนูสร้าง อาสิคะ หนูสัมผัส อาสิคะ
ครูเสียศูนย์เลย โทษทีนะ
อ่าอ่าสัมผัสอ่า
ในกรณีที่เด็กเมื่อกี้ครูสั่งอะไรนะฮะ
อ้า
อ่า แล้วเด็ก
วางผิด
ว่าไง no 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 เดาดิ ง่ายนิดเดียว
บอกว่า
เมื่อกี้ก็อาจจะฟังผิดหรือว่าฟังไม่ถนัดใช่ไหม
สั่ง หนูสร้าง อ้าสิคะ
ครูช่วยอ่ะช่วยบอกใหม่ทีได้ไหม ช่วยบอกไปถ้าเขายังไม่แน่ใจทำไง
หนูลองสร้างอ้าสิคะ
เยี่ยมแล้ว คิดว่าคิดว่าก่อนที่ครูจะเอามือเข้ามาใกล้ๆกับงานของหนูนี่นะฮะคิดว่าเนี่ยฮะวิธีจะชี้แนะหรือให้คำแนะนำง่ายๆเนี่ยบอกแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เอาไงดี เอาไงดี เอาไงเอากี่นิ้วเอากี่นิ้วเอามือของครูมาเนี่ยมากี่นิ้ว ค่ะ ง่ายไหม ก็บอกดิ บอกดิ อ่ะ
นี่คืออะไรคะ
ถามแล้วเหรอ ครูเสียศูนย์เลยโอเคเป็นไอเดียนะฮะเป็นไอเดียนะฮะเพราะนั้นเวลาสอนเนี่ยนะฮะก็ก็ต้องแน่ใจว่าบางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะยังไม่ได้ นะไม่ได้ไม่ได้ทีเดียวแบบพวกเราอ่ะมันได้เพราะมันมีครูหลังอยู่นะฮะแต่เด็กอาจจะยังไม่ได้เพราะนั้นครูก็ต้อง ถามไปเยอะๆจนกระทั่งในที่สุดเขาจำได้ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ครูแนะนำแล้วแต่ตอนนี้ก็คือฝึกหัดนะเด็กยังไม่ได้ก็ชี้ไปอ่าชี้ไปอ่าอะไรก็ว่าไปอ่าแต่ครูห้ามห้ามลืมแล้วกันห้ามเพี้ยนแล้วกัน นะคะนั่นคือฝึกหัดนะฮะพอเด็กพอจะได้แล้วแต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าถามเนี่ยแล้วเด็กทำอาการแบบนั้นแล้วครูถามนี่อะไรคะเนี่ย คงยังไม่ได้นะ แสดงว่าครูรีบกลับบ้านแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> นะคะเข้าใจไหมนะคะนี่คือแบบฝึกหัดนะฮะที่อยากจะให้ทำเพราะจริงๆแล้วหลักแล้วเนี่ยในการที่จะให้เสียงเนี่ย นะฮะสระกับวรรณยุกต์ คือการผันใช่ไหม นะฮะก็แค่นั้นเองนะฮะแล้วหลังจากนี้เป็นไงสร้างได้ไหมถ้าเด็กจำได้ นะคะนอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นอีกไหมฮะที่จะเอาพวกนี้ออกมายังมีอีกตัวใช่ไหมฮะวันหลังก็เอาสระอื่นมาแล้วก็เหมือนกันนะจนกระทั่งเด็กจับได้ใน ขอโทษนะคะแกล้งเด็กไม่แกล้งครู